หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสาม โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามสามศูนย์เก้า จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับสถานีตำรวจภูธรงอบ โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปอน ผู้นำหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ร่วมกันจัดตั้งจุดบริการประชาชนในการอำนวยความสะดวก และเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ในด้านต่างๆรวมทั้งเป็นจุดสำหรับประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นไปในรูปแบบ One Stop Service รวมทั้งเชื่อมโยงข้อมูลความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ และการให้ความช่วยเหลือวัดอุณหภูมิร่างกาย ให้คำแนะนำการป้องกันตนเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชน บริเวณจุดตรวจบ้านใหม่หมู่ที่ ห้า ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านนอกจากนี้เองยังได้ตั้งตู้ปันสุขเพื่อเป็นช่องทางในการให้บริการสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับประชาชนที่เดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า